แบบไม่มันเลยอ่ะโอเค อันนี้เปิดไลฟ์แล้วอ่ะให้ยันก็แนะนำแนะนำตัวก่อนอ่ะกราบสวัสดี <laughs> ไม่ไหวแล้วโอ้โอ้
โอ้โอ้ย โอ้ย
ก็อะไรอยู่กับ BlueArchive นะฮะใช่แต่นี้เราเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะรอบนี้ ไม่หรอกพอดีเห็นตู้ครบรอบอาริสึแล้วแบบอดใจไม่ไหวอาริสึกันดั้มอะ แต่รู้สึกมาครึ่งหลังตอนนี้ยัง ตอนนี้รู้สึกจะเป็นตู้ลิโอ กับไอ ฮิไอรู้สึกอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ ลืมแต่ไอลิโออะกดออกไปก่อนละ
お待ちしておりました。
อ่ะนี่เข้าเกมละ
それではトレーニングを始めま。
ก็นั่นแหละ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยกดเกลือมากดเกลือฟรี
お待ちしておりました。
ไม่เพราะว่าไอ้ช่วงระหว่างที่มันให้เรากดไอ้ลิโอกับอีกคนนึงเนี่ย
それでは。
อ๋อนี่ฮิมาริเออเนี่ยก็คือไอ้ช่วงระหว่างเนี้ยมันแจกโลฟรีคือมันแจกวันละสิบวันละสิบแต่เนี้ยคือผมใช้ไปก่อนสองรอบละตอนกดลิโอใช่ไหม คืออันนี้คือออกละมัน stack ที่หนึ่งร้อยพอดี ซึ่งเดี๋ยวไอ้อีกแปดสิบที่เหลือเนี่ยมันยังไม่ได้กดแต่ทีเนี้ยมันจะหมดมันจะหมดพรุ่งนี้ละ ผมก็เลยว่าเออดอง stack ไปแล้วมากดฮิมาริให้วันนี้ไปเลยแล้วกัน นั่นแหละแต่ก็จะบอกทางนี้นั้นไว้ก่อนว่าถ้าไลฟ์นี้จบเร็วแบบตัวอยู่ดีสมมตินะถ้ากดครั้งเดียวออกอะแม่งอาจจะจบเลยนะไลฟ์เนี้ย แบบจบจริงๆอะคือไม่มีอะไรแล้วอะ ก็เลยแบบเออพยายามหาพูดยืดๆสักสองสามนาทีแล้วกัน เนี่ย ส่วนไอ้เก้าเก้านี้ไม่ต้องแปลกใจนะคืออย่างว่ามันเป็น ไอ ดี ดองก็คือเป็น ไอ ดี ที่ไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่ประมาณว่าสมัครไว้ตั้งนานแล้วไอ้ ไอ ดี ญี่ปุ่นอะ แต่คือมันมันแค่ไม่ค่อยได้เล่นเออ แบบเออเออเออ
โอ้ อืม
อ่ะ แต่ทีนี้รู้สึกว่าโลฟรีมันจะเอามากดตู้ถาวรก็ได้มั้งพวกตู้ธรรมดาอย่างเงี้ย แต่กดทำไมวะเปลือง อ๋อนี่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 กูกูมีไอ้นี่อยู่จริงๆมันเอามากดนี่ก็ได้แต่ เอางี้งั้นเข้าประเด็นเลยกันกดฮิมาริแม่ง อ่ะอ่ะจูนไล่มาเลยแปดสิบกูเนี่ยมา
แปดสิบ
แปดสิบเนี่ย มา
ดิน น้ำ ไฟ ลม แสง อากาศ วิญญาณ สาม สอง หนึ่ง
อ่ะกดเลย เอาไปนว่าเราจะค่อยๆไปแล้วกันเราจะไม่ skip ไม่ข้ามเลยเลยจะได้ยืดคลิปไม่เออเอ้ยเอ้ยม่วงเลยเหรอ้
โอ ย
ชิปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนก่อน ใช้เมาส์เขียนก็งี้แหละอ่ะ โอ้โหอยู่ใบที่หกว่ะ
小さいからってなめないで。
เฮ้ยไอ้เฮียไลน์นี้มันจะจบเร็ววะ
説明や解説が必要なら。
เฮ้ยไม่มั้ง
ゲヘナ学園給食。
自警団任務の延長ですね。
อ่า
ご主人様と一緒に
เอาละนะ
楽しい一日。
คนละโรงเรียนเลยเออ
คนละโรงเรียนเลยบ้า โอเค ก็ยังดี
やっほー。
ก็ยังดี
どこ削って。
ถือถือว่ายังไม่จบเออโอ้ยกูเสียวมากเลยเมื่อกี้
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ถ้าแม่งแบบออกเลยนี่จบเร็วเลยนะเมื่อกี้ อ่ะ ไปต่อแล้วกัน อ่ะ อ่า อันนี้ไม่มีอะไร เอ้า แม่งบังคับกูเขียนด้วย อ่ะ เดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้ อ่ะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
อ่ะ โอ้โห ฟ้าเลย เอ้ย อืม ไม่รู้ว่ามันใช้เมาส์เขียนมันยากเว้ย โอ้โห ทองล้วนเลย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
โอ้ ถ้าทองล้วนนี่ไม่ดูแล้ว
私がすぐに駆けつけますよ。
อืม อืม
อืม
มีประเด็น
โอ้
มีประเด็น โอ้โห อยู่ใบที่ห้าซะด้วย
夏の青春活動って。ご主人様と一緒に。
試練が怖い時。ごきげんよう。
เอาละ พร้อมแล้วนะ โอ้โห
โหย
โอ้โห
船外橋高級。
จบละ
説明や解説が必要
ยัง ยัง
なら私に任せてください。
อืม มัน pick up แบบใดวะ มัน pick up ยังไงวะ หน้าตู้ทำไมมันไม่ออกเลยวะ เอ้า ม่วงเหรอ แม่งเอ้ย กู กูจะไม่โดนหลอกแล้ว ช่างมันเถอะ กูจะไม่โดนหลอกแล้ว อ่ะ ไป อืม โอ้โห ตัวเดียวอีกแล้ว
自警団任務の延長ですね。
小さいからってなめない。
ตัวเดียวอีกแล้ว
会えて嬉しい。せ、あの、う、レッドウィンター連邦学園。本の中の物語の。試練が怖い時。くな。
อืม โอเค ได้ละ
โอ้มาฮิมาริมาละ
ได้แล้วเว้ย
潜入、
เฮ้ยถือว่าอยู่ในโลฟรี
後方支援。
คุ้มนะ
すべてをこなせる超天才清楚系病弱万能美少女ハッカーこと。怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เออได้แล้ว ถือว่าอยู่ในแผนของเรา อ่าแต่ทำยังไงดีล่ะโลฟรี เนี่ยได้ละ
私がすぐに駆けつけますよ。
เอา รู้สึกว่ามีแปดสิบ นี่ไง เรากดไป นี่ไง กูดองไว้ที่ร้อยหนึ่งใช่ไหม มาออกที่ห้าสิบพอดีเลยว่ะจูนเอ้ย
เชีย
โอ้ เอาเลยดิ จริงๆจบไลน์นี้ได้เลยเนี่ย จบ จบละ ออก ออกละ ได้ ได้แล้วฮะ ฮิมาริ ใช่ เอางี้ ไหนๆก็เป็นคอนเทนต์ละ เอามันเลยแล้วกัน กดลิโอต่อ เหลืออีกสามสิบเนี่ย กดลิโอเล่นเลย แต่คือ quest หลักเราผ่านแล้วตอนนี้ โอ้โห มี คือ quest หลักเราผ่านแล้วนะ เราได้ฮิมาริแล้ว โอ้โห เหลืองกล้วยเลย
少女を美しくするのは
skip เพอ
化粧ではなく熱情さ。
โอ้โห ตืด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 
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の
อ่ะ skip ไป
方がより自然かもです。はじめまして。
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
うん。
熱してダメなら。
เออ
อ่ะ อันเนี้ยน่าจะสุดท้ายละตืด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 
หายอืม
ごきげんよう。
ตืดตืด อันเนี้ยน่าจะสุดท้ายของท้ายสุดละ เอาแล้วนะ โอ้โห ไม่ออก <laughs> โอเค อืม อืม ถ้าเงี้ย เกลือ
あの、
แต่ไม่เป็นไรเรา quest หลักเราผ่านแล้วไง
私が来ても
เออ
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
ทีนี้ ด้วยความที่ว่ากูก็ดันเสียดาย stack
いつでもおっしゃってください。
ก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะไปฟาร์มให้มันถึง เอ๊ะ เดี๋ยว รู้สึก stack นี้มันจะอยู่ถึงแค่ตู้นี้มั้งใช่ไหม ตามหลักคือ stack ไหนมันจะอยู่ถึงแค่ stack นั้นเนาะ ถ้าจำไม่ผิด มันเก็บ stack ทิ้งไว้ได้หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ด้วยดิ เชย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อืม งานเข้าละ อืม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผู้เชี่ยวชาญด้าน Blue Archive กูแม่งกระด้านไม่อยู่ด้วยเวลานี้ เฮ้ย คือจูนตามไอ้เหี้ย stack มันไม่น่าเก็บได้มั้งเกมเนี้ยเหมือนต้องแลกๆไปเลยป่ะ เพราะว่าเหมือนว่าถ้าเป็นตู้อีกฝั่งนึงมันก็จะจบ
おかえりなさい、トレーナー。
น่าจะ
มันไม่ชัวร์
今日
เอ้ย งั้นช่าง
อันนี้ไม่รู้แฮะ ไม่ชัวร์แฮะ
เอองั้นไม่เป็นไร
お待ちしておりました。
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูหาเรื่องฟาร์มให้มันถึง
それではトレ
สองพันสี่ร้อย แล้วก็เดี๋ยวกดมันจบๆไปเลย
赤字覚悟の大セールですよ。見ていってください。
โอเค ให้งั้นก็
おかえりなさい、トレーナー。
อ่ะให้งั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ อันนี้ก็ถือว่าไล่เล่นทิ้งขว้างเอ้ยเนี่ยเหมือน
今日も一緒に頑張りましょう。
เหมือนมีคนเขียนมา อ๋อแรกเลย หาย โอเค อันนี้ปายบอกมาแล้ว ได้ ลุย
そんなに食べられません。
งั้นกู งั้นกูเล่นไปเลยแล้วกัน
おかえりなさい、トレーナー。
เอานะเก็บแค่ สองพันสี่ร้อย และเลขลิโอ อีกชิปนึงมันจบๆก็พอ
今日も一緒に頑張りましょう。
พรุ่งนี้มันเป็นอลิสือ ใช่ ที่พี่รอนั่นแหละ จริงๆ คือที่พี่กดมาทั้งหมดคือพี่รออลิสือนั่นแหละปายเอ้ย <laughs> อะไรที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ย ฉันรออลิสือนั่นแหละ
装備のアップグレードに成功したわ。先生のおかげよ。
ดืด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 ไม่รู้อะเดี๋ยวอัพเดี๋ยวอัพรีโอน เดี๋ยวค่อยไม่เดี๋ยวเขาแหละเดี๋ยวอันเนี้ยคือจะฟาร์มให้ถึงสองพันสี่แล้วกดกดแลกไอ้แลกสองร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเรื่องฟาร์มรอบนอกเอาอีกทีนึง
成長とは喜ばしいことである。そう理解はしているのですが、
อ่ะปลดอ่ะปลดดาวก่อน
同時に先生がどんな状況であれ成長できる。
อย่างว่าล่ะถ้ามันกด pick up ครั้งแรกมันมันแลกได้เลยไง
先生はそうおっしゃるのでしょうね。
装備のアップグレードに成功したわ。先生のおかげよ。
อุ๊ยเงินไม่มีไม่เป็นไร
お待ちしておりました。
แค่ที่ไหนล่ะ เล่นเนื้อเรื่องซักซี่
よし。
このスーツの力、見せてあげる。
อืม
現場対応も問題ないわ。
次の場所へ移動する。
โอ้แต่บอกเลยอะว่าถ้ามันเป็นตัวไอตัวครบรอบนี้ส่วนใหญ่แม่งขึ้นชื่อตัวครบรอบนี้โกงทุกตัว
抵抗しても無駄です。
イーエムピードローン稼働。
まだ終わらないわよ。行くわよ。
くらえ。わあ、キャッチ。これで安全です。
ちょうどいい量ね。
合理的ね。
痛いの痛いの、飛んでいけ。これ。
無駄だ。バニタスバニタートム。
まだ終わらないわよ。
最適化完了。
現在の状況と条件。よし、これは勝ちね。
私の計算は完璧よ。
警告します。投降しなければ。
あ
まだ終わらないわよ。
痛いの
無駄だ。
合理的ね。
痛いの、飛んでいけ。
仮説の未来を合理的な現実に制圧するわ。
ไอเชี่ยแม่งคือแม่งตัวนางเป็น
これは
まだ
ตัวปืนพกนะ
痛いよ。
終わらないわよ。
みんな、
แต่แม่งพลังทำลายล้าง
後ろに
行くわよ。
แม่งเลยดูเวอร์เหลือเกิน
下がって。これで痛みが
อะไร
最適化
อะไรนะอารมณ์
なくなるはず。
完了。
แบบเป็นแค่ปืนปืนพกแท้
ありがとう。まだ終わらないわよ。
そのことを思い知れ。
くらえ。単なる計算結果に
これは
ๆเออแต่พอตั้งแต่แม่ง
過ぎないわ。
痛いよ。
บัวไคที่แบบมันไอไอของไออันนี้แม่งมันมี client ที่เป็นของ พี ซี อ่ะเชี่ยเกมแม่งลื่นมากเลย
任務完了しました。
คือมันดูว่าที่ไม้มาดีมากไอ client บางตัวนี้ทำนี่ยังแอบมีแบบแหลกๆอยู่เลยแต่อะไรนะแต่บูบูอ้าไข่ไม่เป็นอย่างนั้น อ่ะเดี๋ยวรับก่อน นะสองร้อย อะไรสองร้อยอะไรสองร้อยพี่ว่าไง อืม โอ้โอ้ซัมลิง มันโหลดด่าเลยนานขนาดนั้นวะครับอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมึงโหลดนานจังเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยดำเลย
โหลด
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งชมว่ามึงออปติไมซ์ดีแล้วอยู่ดีๆมึงก็มาดำแบบนี้ใส่กูหมายความว่าไงวะ
อะไรวะเนี่ย
เออ โอเค ไม่ไม่เอางี้กูให้เวลาอีกแค่อีกสักสองนาทีแล้วกัน ถ้าสองนาทีมันยังไม่ขึ้นกูก็จะตัดไลฟ์ดื้อๆอย่างนี้เลยแล้วกันเพราะว่าแบบมันต้องไป refresh ขี้เกียจเปิดอันนี้ละ ไม่เพราะถือไม่ก็ถือว่าอะไรก็ถือว่าเราทำ mission เสร็จแล้วไงก็กดออกแล้วเออ แต่แบบเอ้า <laughs> ไอ
ทำไมอย่างนั้นเล่า
เออ กูเพิ่งชมว่าออ t ติไมซ์มึงดีแล้วมึงก็มาค้างอย่างนี้กับกูเนี่ยนะ <laughs> เกมเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ อะแบบแหมอารมณ์แบบยังไงชมทีละเหลิงลืมตัวงี้เหรอ
ทำไมก็
เออ เอาไม่รู้อีกสองนาทีเอา ยังเอาเอาง่ายๆถ้าถ้ามันขึ้นสิบหกนาทีปุ๊บก็นั่นแหละถ้ามันยังไม่ขึ้นอีกก็ตามยถากรรมเลยปล่อยจอย อืม ไอ้เหี้ยมึงตลกแดกกับกูละ อืม เออกูกูเออกูว่าถ้าจะเออ
ตอนนั้นโอ้โหมันค้างนานด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
อืมไม่ต้องห่วงจูน ได้ปิดไลน์แล้ว ไม่ขึ้นแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยต้องรีแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยคือต้องรีแล้วก็ไม่ได้ก็ปิดงั้นก็ถือว่าปิดไลน์ไปเลยแล้วกัน เพราะ mission เราก็เสร็จแล้วไงคือสู้ว่าถ้าเกิดยังกดไม่ออกเนี่ยก็คงต้องยอมรีแล้วกันเนี้ยแต่นี่คือมันกดออกไปแล้วก็เลยแบบเออ แล้วมึงก็มาค้างงี้ใส่กูเนี่ยนะโอ้ยหาเอ้ย ไม่ที่ให้งั้นกูจูนให้งั้นที่หลังนะเว้ย เวลาถ้าเราไลฟ์เกมอะไรรอบหน้าอย่าไปชมเกมว่ามันทำมาดีไม่งั้นมันจะค้างแบบเนี้ย เดี๋ยวติดเหลิงไงอย่าอย่าไปชมมัน เออ นั่นแหละ โอเคแฮนก็มาไวไปไวเลยแล้วกันเกมแม่งก็เสือกค้างแล้ว แฮนก็ ฉันไปก่อนแล้วนะบายบาย ลาก่อนเร็วๆๆๆ
เหี้ย
เฮ้ย สัตว์เอ้ย